โอ้โหใส่ อืม เออเอาตัวเจ้าบี เดี๋ยวเดี๋ยวบีปลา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 เบ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมก็วางก่อนนะ ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาตกปลาสลิดโดยเนี่ย มันหมูอ่ามักรสดีแล้วก็เอาไปเคี้ยวนะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับแนะนำมานะครับป้ามาก็หนักกวนนะครับนี่ เป็นเจ้าของสระนี้นะครับ ก็ แนะนำว่ามีปลาสลิดนะครับก็ ก็แกตกอยู่ไล่วันเลยนะครับไม่ได้นะครับวันนี้ก็ ผมจะมาตกดูนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวไหมนะครับ อืมมาแล้วหนึ่งตัว สลิดสลิดเอานั่นนะกวัดจัดการนะ ห้าตีได้ก็ได้ ห้าตีได้ก็ได้
làm gì vậy?
อืม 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 มาอีกหนึ่งตัว สลิด
Là cái gì vậy? เราได้รู้วิชาแล้วกิ้งเหล่ารู้
โอ้โหไซส์สวยๆนะครับ
มาไม่เป็นไร
อืม เอา ถ้าอย่าได้ตายนะ อย่าได้ตาย โอ้โหใจถวยใจถวย ใจถวยนะครับใจถวยตัวนี้ ตัวนี้ใจถวยนะครับ ติดกิ่งหญ้าได้แล้วนะครับตอนนี้
ไม่จ่ายลูก
เต้าหนักกว่าเด้อตัวนี้ ติดเลยเด้อ ติดกิ่งหญ้าเลยเด้อ ยังนัด ดูติดอยู่ ลึกเลยตรงนี้ เต้าดูดูก็ <laughs> นู่นติดอยู่นู่น มันปลาอยู่เลยตัวเต่าตั้ม นั่นนี่ นู่น มาเห็นเกียได้ไหม
หืม
ดุดมาวะ
รถมันปีไหนอะ จังหวะนี้ก็ไปอย่างนู้นนะนี่
ตามหน่อย
อันนี้ที่จำปงที่ไม่พักเลย เดินไม่ได้เลย
ปีเดินได้ไหมถ้าปีเดิน
ดูดูไปให้เลยเดี๋ยว
แต่ไม่รู้ปลาเตือนละไม้ในบ้านหน้าเหรอ
เลื่อน เพื่อนอะไร เพื่อนเพื่อนอยู่เนี่ย มันบื้อว่าบื้อ
ออกมาแล้ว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  ออกมาแล้วออกมาแล้วเกือบออกแล้ว ลุดมาลุกลุดมา <laughs> ลุดมาเลยมา โก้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  อ่าหลุดมาเลยเอ้ยดี โอ้โหเป่าเลยดิ <laughs> นี่ ใสสวยนะครับตัวนี้ สลิดนะครับ ไข่เต็มพุงเลยนะครับ ขนาดความมือ หนึ่งตัว ใส่งามนะครับ อีกหนึ่งตัว <laughs> เอา เอา ใส่งามนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ ใส่สวยๆนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ สลิดนะครับ นี่ ตัว มาอีกหนึ่งตัว สลิดนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูผลงานนะครับที่ได้วันนี้นะครับ ตกปลาสลิดนะครับหน่วยเหยื่อ มันมู่มักรสดีนะครับแล้วก็เอาไปเคี่ยวนะครับนี่ วันนี้ก็ได้ประมาณเจ็ดแปดตัวนะครับ อ่านะครับเจ้าของบ่อหุงเลยนะครับว่าตกได้พลื้นะครับเพราะว่าแกตกอยู่หลายวันเลยครับไม่ได้เลย คนนี้ผมมาทำให้แกดูเลยนะครับ นะครับ สวยๆครับสวยๆโอ้โห ใส่อามตัวนี้ไซส์ขนาดฝ่ามือ โอ้ดูดูดู อืม เออเอาตัวเจ้าพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปลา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 เบ็ด เดี๋ยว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 ผมผมก็วางก่อนนะ ปลาอะไรวะ โอ้ ปลาเบ็ดลงน้ำด้วย <laughs> ตับเปลี่ยนนะครับตับเปลี่ยนเรื่อยๆ หืม <laughs> ปลาเบ็ดลงน้ำด้วยนะครับ สวยงามสวยงาม นี่สวยกิโลนะครับ ตกใจเม็ด กุยตัวทับอยู่นะครับเมื่อตะกี้ พอกุยตึงกะ <coughs> อันไปดูกันเม็ดนะครับ ปลาปลากันเม็ดลงน้ำ นี่ใส่กิโล สวยงามนะครับตะเพียน <laughs> โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ไซโลนะครับตัวนี้ มาถึงโยนเอ่อผมตกกับอาหารนะครับวันนี้ตกอาหารปลาดุกนะครับ หนึ่งติดนิดเดียวกับใจ ไม่ใจได้อัดได้นะครับ ใจตาเบ็ดกล้องจินุนะครับเบื่อนะครับ กลุ่มนะครับนี่ น่าจะประมาณ เจ็ดขีดแปดขีดได้นะครับไม่ถึงกิโล สุดยอดครับสุดยอด ป่ากันเบ็ดไปเลยครับพี่น้อง โอเคครับน่าว่า ไม่ได้ตกกันแล้วนะครับไม่นี่คือพิษคิวเลยนะครับ ต้องรอประมาณวันถึงสองวันแล้วนะครับไอ ปลามันก้าวรอบมาไม่นี่แล้วนะครับ ตัว